สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันให้อีกเหมือนเดิมค่ะ บอนสีเราเป็นไม้ไซส์ใหญ่ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นไม้มีหัวอยู่ในกระถางไซส์หกนิ้วนะคะ ซึ่งฟอร์มฟูล้นๆเลยค่ะ บางต้นสามารถไป up size ขึ้นกระถางไซส์สิบนิ้วได้เลย สนใจสั่งซื้อบอนสีนะคะ สแกน คิว อาร์ Code มุมซ้ายล่าง หรือ add ไลน์จากเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด สอง แปด สาม ฝากท่านที่เพิ่งผ่านมาเห็นคลิปของทางบ้านสวนอันดาหากชื่นชอบบอนสีสวยๆของบ้านสวนอันดา กดติดตามกันไว้ก่อนนะคะ ชอบวันไหนก็ค่อยมาอุดหนุนกันค่ะ ของบ้านสวนอันดาแพ็คจัดส่งลงกล่องให้อย่างดีค่ะ รอบนี้จัดส่งให้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปรษณีย์เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ของเรามีค่าจัดส่งอยู่ที่ หกสิบ บาท ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ ห้า ต้น เราจะมีโปรโมชั่นส่งฟรีให้ บ้านสวนอันดาเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เนื่องจากว่าทางบ้านสวนอันดาเราไม่ได้รับโปรส่วนลดค่าขนส่งจากทางไปรษณีย์นะคะ ค่าขนส่งจริงจึงแพงมาก บางต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ค่าส่งเขาสตาร์ทที่ หกสิบห้า บาทนะ ถ้าสวนไหนเขามีโปรโมชั่นค่าจัดส่งจากทางไปรษณีย์เขาจะสตาร์ทเริ่มต้นที่กิโลละ สามสิบเจ็ด บาทแค่นั้นเองค่ะ ซึ่งราคาค่าขนส่งแตกต่างกันมากเนาะ ในบางสวนเขาก็จะเก็บ สามสิบสี่สิบ เนี้ยได้ค่ะ เพราะว่าจะไม่ได้เข้าเนื้อมากนะคะ ต้องแจ้งตามจริงเลย บางทีลูกค้าสั่งซื้อ สอง ต้นเนี้ยค่ะ ค่าส่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า บาท สาม ต้นค่าส่ง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ของเราทางไปรษณีย์เขาวัดขนาดกล่องด้วยนะคะ แล้วของเราเป็นไม้ไซส์ใหญ่ค่ะ ค่าส่งก็จะแพงขึ้นไปอีก ขอลูกค้าที่เข้าใจตรงส่วนนี้นะคะ เพราะว่าไม้เป็นไม้ไซส์ใหญ่เลี้ยงมาเนิ่นนานค่ะ บางต้นนะคะ เกินปีเลย คุ้มค่ามากที่เอามาขายในราคา ร้อย สองร้อยเนี่ยค่ะ ขอให้ลูกค้าพิจารณาตรงนี้เนาะ บางท่านนะคะ ซื้อต้นเดียวอย่างเงี้ย ค่าส่งหนู เจ็ดสิบห้า บาทแล้ว แล้วยังมาต่อราคา ซึ่งค่าส่งค่ะจะแพงกว่าราคาไม้อีก ไม่ได้มีกำไรอะไรมากมายนะคะ ระยะเวลาในการเลี้ยงดูอะค่ะ ที่หนูเลี้ยงมาเนิ่นนานเลยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เป็นไม้ใหญ่ต้องต่อกล่องถึงสองชั้น กล่องสองใบก็ใบละสิบกว่าบาทแล้วค่ะ ยังมีอุปกรณ์ค่าแพ็คอื่นๆที่แพ็คไปให้อย่างดีด้วย เราคัดไม้หน้าสวยๆค่ะ ที่นำมาแบ่งปันให้ ขอลูกค้าที่พิจารณาแล้วก็ดูหน้าไม้เป็นนะคะ บางต้นลองดูได้เลยค่ะ ก็ไม้ด่าง ไม้ป้ายทำไม่ได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะไม้ด่างค่ะ ผ่ามาเป็นร้อยค่ะ ได้ขายจริงอะค่ะ ที่สวยๆ ก็ประมาณไม่ถึงสิบต้นนะคะ ต้นที่ไม่ด่างไม่สวย ทางบ้านสวนอันดาเราคัดทิ้งอย่างเดียว ไม่ได้นำมาจำหน่ายนะคะ ต้องแจ้งตามจริงเลย เริ่มกันต้นแรกที่ไม้เหลืองเศรษฐีเมืองชลค่ะ ไม้สวยอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นพื้นใบสีเหลือง เดี๋ยวเขาจะกัดสีนะคะ บริเวณตรงไส้ก็จะเปลี่ยนเป็นแดง มีเม็ดแดง แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำเข้ม อันนี้ใบใหม่นะคะ ไม้ตัวนี้อายุเกินปีแล้วค่ะ เพราะว่าโตช้ามาก ให้ราคาเศรษฐีเมืองชลที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เวลาเลือกไม้ก็พิจารณาดูได้เลยนะคะ ยึดจากกระถางหกนิ้วเป็นหลักค่ะ ดูขนาดฟอร์มไม้ แล้วก็ความสูงให้เลย ซึ่งในแต่ละต้นหนูจะเอียงให้ดูทุกต้น นางวิชุดาค่ะ ไม้เก่าเป็นไม้ป้าย ไม้สวยอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ทำเป็นกอได้สวยงามมากค่ะ ในกระถางจะมีอยู่เป็นไม้ที่ยุบไปนะคะ น่าจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ต้นนะคะ หนูไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูขนาดหัวด้วยนะคะ ใหญ่มากๆแบบนี้เลย ให้ราคานางวิชุดาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างจะชอบแสงนะคะ ยิ่งเลี้ยงรับแสงมาก สีชมพูจะเข้มสดใสมากๆเลย ท่านไหนที่ชื่นชอบในไม้ป้ายก็เก็บหาเลี้ยงดูสะสมกันได้เลยค่ะ มณีพันแสงต้นนี้จะเป็นไม้ด่างนะคะ สีสันสมกับชื่อเลยค่ะ ไม้ตัวนี้พื้นใบจะเป็นสีเขียว ความด่างก็จะมีด่างขาวด่างเหลือง แล้วก็กัดสีขึ้นที่ขอบนะคะ เป็นชมพูแดง โตขึ้นเต็มที่ใบค่อนข้างหนาแล้วใหญ่มาก หลอดใหม่ก็ ด่างมาชัดเจนนะคะ ฟอร์มอยู่ในกระถาง หก นิ้ว ล้นเลยค่ะ ดูจากปากกระถางได้ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ ขวามือค่ะ เป็นตัวอย่างการเจริญเติบโตของเขาเมื่อเต็มที่ ให้ราคามณีพันแสงที่ สองร้อยสี่สิบ บาท เดี๋ยวหลอดใหม่กลาง ฟอร์มก็จะฟูเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะ เดือนมีนาคมค่ะ ต้นนี้เป็นตับเดือนนะคะ น่าสวยมากค่ะ เป็นไม้ใบกลมเนี่ยค่ะ พื้นใบสีแดงแล้วก็มีเม็ดสีแดงขึ้น สีฉ่ำเลย ต้นนี้ชอบแสงมากๆค่ะ ให้ราคาเดือนมีนาคมที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หลอดใหม่มาแล้วนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าหลอดใหม่มาเขาจะชักสั้นจะมีดอก หรือว่าเดี๋ยวเขาจะกางขึ้นนะคะ เพราะว่าสังเกตว่าใบเขาเล็กกว่าใบอื่นเยอะเลยเนี่ยค่ะ ขนาดด้านข้าง ไม้สร้างหัวแล้วนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบเก็บสะสมตับวันตับเดือนค่ะ ลองเก็บเดือนมีนาคมไปเลี้ยงดูได้เลย นานๆมาทีนะคะ เพราะว่าหนูผ่ามามันได้น้อยค่ะ ต้นถัดมารัตนบารมีหนึ่งในไม้ด่าง สวยอีกตัวหนึ่งค่ะ ต้นนี้เป็นไม้ใบไทยด่างสวย พื้นใบสีเขียว ความด่าง ด่างขาวด่างเหลืองด่างมิ้นเข้ามาผสม ขอบจะกัดเป็นสีชมพูแดงนะคะ แล้วก็พื้นใบจะกัดสีสวยมากเนี่ยค่ะ เหมือนตัวอย่างเลย เขาจะกัดสีมาแบบนี้ ไซส์ใหญ่รากทะลุกระถางแบบนี้เลย เอาไปอัพขึ้น สิบ นิ้วได้เลย รัตนบารมีกระถางนี้ให้ที่ สองร้อยหกสิบ บาท รัตนบารมีเนี่ยค่ะ เป็นไม้ที่ทำด่างไม่ได้ง่ายนะคะ ต้นถัดมาตับราศีค่ะ ต้นนี้เป็นราศีมีนค่ะ ด่างแดงสว่างสวยมาก อันนี้เปิดใบใหม่มานะคะ นี่เลย เดี๋ยวใบเขาจะสว่างขึ้น จะขึ้นแดงเงามันเลยนะคะ ลองสังเกตใบเขาได้เลย ใบนี้เดี๋ยวจะทิ้งแล้วเนาะ แต่ว่าเก็บไว้ให้ดูความด่างเขาเนี่ยค่ะ ไซส์ใหญ่สร้างหัวแล้ว ราศีมีนกระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นี่จะเป็นขนาดด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ ไซส์ไม่เล็กเลย แล้วก็ด่างสวยแบบนี้ ก็ทำไม่ได้ง่าย ทำยากมากค่ะ ราศีมีนที่จะให้ได้ด่างๆมาอย่างนี้ ท่านไหนที่ชื่นชอบหรือว่ายังรอเก็บก็เก็บกันได้เลย ถัดมาค่ะสิริมงคลดี อันนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เล็กแค่ขนาดกระถางเท่านั้น ฟอร์มฟูล้นกระถางเอาไป up ขึ้นสิบนิ้วได้เลย ต้นนี้หน้าสวยฉ่ำมากค่ะ นี่เลย กระดูกสวยแล้วก็กัดสี นี่ค่ะ ใหญ่มากๆ มีหัวแล้วด้วยนะคะ เอาไปเปลี่ยนขึ้นไซส์สิบนิ้วได้เลย สิริมงคลดี ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นี้นะคะ ให้ราคาที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันความสวยค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ค่อนข้างชอบแสงนะคะ เลี้ยงรับแสงได้ จะกัดสีสวยมากๆ ไม่ใช่หน้าขาวหน้าซีดนะคะ อันนี้เขาจะเป็นหน้านี้เลย ก็คือทางบ้านสวนอันดาคัดเลือกแม่พันธุ์อย่างดีเลยค่ะ ที่มาผ่าทำจำนวนไว้นะคะ ไม้สวยนะคะ ก็จะคนละราคานะคะ การเลือกซื้อไม้ไม่ใช่ซื้อเฉพาะชื่อเดียวกันนะคะ หน้าไม้มีความแตกต่างกันแน่นอน ไม้ด่างค่ะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรค่ะ มณีล้อมเพชรเป็นไม้ด่างสวย อันนี้เป็นหน้าเดิมนะคะ นี่เลย ด่างชมพูแดงสว่างแบบนี้เลยนะคะ พื้นใบจะเป็นสีน้ำตาลอมสีเขียวใบใหม่เปิดมานี่ค่ะ เข้าด่างเหลืองมาแล้ว ใบลองสังเกตได้เลยนะคะ ไม้ที่มีอายุใบจะขึ้นริ้วกระดูกเข้มแบบนี้ แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ เปลี่ยนขึ้นไซส์เก้านิ้วถึงสิบนิ้วได้เลยนะ นี้จะเป็นขนาดด้านข้างนะคะ ไซส์ใหญ่ ไม้มีหัว แล้วก็ด่างสวยด้วย มณีล้อมเพชรกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ท่านไหนชื่นชอบเก็บได้เลยค่ะ ตอนนี้ราคาดีมาก สามมุกค่ะ เป็นไม้ป้าย สามมุกจะเป็นไม้พื้นใบสีเขียว เม็ดสีแดง กระดูกนะคะ สวยเป็นสีดำ ตรงสะดือก็เป็นสีดำนะคะ นี่ ตรงขอบขอบที่เราเห็นที่ไม่ใช่สีเขียวนะคะ ที่เป็นขาวๆ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูบานเย็นเลย หลอดใหม่ก็ป้ายนะคะ สะกิดป้ายมาด้วย ทำยากมากค่ะ ไม้ยุบไปนะคะ ต้นนี้เป็นไม้มีหัวแล้ว สามมุกให้ที่ สองร้อย บาท ดูขนาดด้านข้างนะคะ รากทะลุกระถางแบบนี้เลย ไซส์ใหญ่นะคะ ลองดูลองสังเกตจากปากกระถางเทียบได้เลยนะคะ เป็นไม้อีกหนึ่งตัวที่เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ กระถางถัดมาเมืองนครชุมค่ะ ไม้ป้ายน่าสวยค่ะ ต้นนี้สวยมาก ก้าน แล้วก็ใบค่อนข้างแข็งแรง ความป้ายจะเป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาลนะคะ แต่ละต้นแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน เม็ดสวยด้วยค่ะ ต้นนี้เขาฟอร์มสวยโดยที่เราไม่ต้องค้ำเลย ดูขนาดด้านข้างค่ะ รากทะลุกระถางนะคะ หลอดใหม่ก็มาแล้วด้วย เมืองนครชุมให้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ไม้ไซส์ฟอร์มสวยๆ ชอบแสงด้วยนะคะ พื้นใบจะกัดสีแดงกว่านี้มาก ถัดมาค่ะ ทองหล่อเป็นไม้ป้ายค่ะ ไม้หน้าแผงจากเมืองนครชุมนะคะ ลองเทียบกันดูได้เลย ต้นนี้จะไม่มีเม็ดป้ายจะเป็นสีออกสีครีมหรือสีเขียวอ่อนนะคะ ใบจะเป็นสีแดงแดงเข้มๆเลย สวยนะคะ ทองหล่อกระถางนี้ให้ที่ สอง ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ดูขนาดด้านข้างแล้วก็หลอดใหม่นี่นะคะ หลอดใหม่มาแล้วค่ะ ไซส์ฟูลล้นกระถาง หก นิ้วนะคะ พิจารณา ความใหญ่ขนาดของไม้ให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะเลือกรับเพราะว่าไม้ใหม่ค่ะ ก็จะได้ไซส์ย่อมลงเนาะ ถัดมาทองเศรษฐีค่ะ ไม้อันนี้จะเป็นหน้าป้ายนะคะ จะเป็นเหลืองส้มตัดกับสีแดงค่ะ สามสีเขาจะผสมกัน ต้นนี้ยุบไปแล้วก็งอกมาใหม่นะคะ ขนาดด้านข้างไซส์ใหญ่ ขวามือเป็นตัวอย่างค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะมาหน้านี้ ใบเขาจะขึ้นเงา แล้วก็ไล่เฉดสีความป้ายขึ้นมานะคะ ทองเศรษฐีให้ที่ สองร้อยหกสิบ ค่ะ ณเมืองนนท์ค่ะ ไม้ด่างสวยๆอีกตัวหนึ่งค่ะ ใครยังไม่มีเก็บนะคะ ต้นนี้ไม้สวยเลี้ยงง่าย แล้วก็ถ้าโตเต็มที่นะคะ ได้อายุหัวใบเขาจะหนาเนี่ยค่ะ ความด่างสวยต้นนี้จะเข้าหน้าด่างเหลืองทองมาเยอะใบใหม่นะคะ เปิดมาก็ถ้าใบนี้กลางใบก็เปิดมาด่างสวยแน่นอนนี่ค่ะ สีเขาค่อยไล่นะคะ จากช่วงหนาวๆค่ะ สีเขาจะ drop ลง แต่จะเปิดมาสีสว่างมาก ไซส์ใหญ่เปลี่ยนขึ้น สิบ นิ้วได้เลย ดูขนาดด้านข้างค่ะใหญ่มาก ณเมืองนนท์กระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ไซส์ใหญ่แล้วก็ด่างสวยๆ รับประกันความสวยคุ้มค่าแน่นอนค่ะสำหรับณเมืองนนท์ ถัดมาค่ะ ทับทิมภูผาตัวนี้ไม้ในตลาดมีจำนวนน้อย อันนี้จะเป็นหน้าแผลงนะคะ ลองสังเกตทรงใบ ทรงใบเขาจะป้อมค่ะ ต้นนี้ ซึ่งปกติเป็นใบไทยนะคะ เหมือนพวก ลองสังเกตใบศิลาหุ้มทองได้เลย ปลายใบจะแหลมๆแบบนั้น อันนี้ใบจะป้อมสวยมากค่ะ ได้ด่างสวยเลยนะคะ ต้นนี้ ถ้ารับแสงมาก สีเขานะคะ จะออกสีแดงอมสีส้มใบขึ้นเงา ให้ราคาทับทิมภูผากระถางนี้เอาไปที่ สามร้อย บาทค่ะ ดูขนาดนะคะ ใหญ่โตมากเลย ที่จริงใบดกกว่านี้นะคะ ใบด่างก็จะมีช้ำน้ำทิ้งใบ หนูก็จะตัดออกนะคะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าตัดใบเขาก็จะไปลงหัวแทนนะคะ ไม้สวย บัวสวรรค์ค่ะ ไม้ป้ายสวยๆอีกต้นหนึ่งค่ะ บัวสวรรค์เป็นไม้ป้าย ถ้าบางท่านก็จะเห็นเป็นสีแดงเนาะ ที่จริงเขาจะเป็นป้ายออกชมพูเข้มๆแบบนี้ค่ะ ถ้ารับแสงมากพื้นใบจะชมพูเข้มมากกว่านี้ หลอดใหม่มาแล้ว ไม้อายุปีกว่าค่ะ ไซส์ฟอร์มฟูล้นกระถางเลย ขนาดด้านข้างนะคะ หลอดใหม่มาแล้ว เนี่ยค่ะ ก้านแข็งแรงตั้งตรงแบบนี้ ให้ราคาบัวสวรรค์ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ กระถางถัดมาพรพุทธะค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าแผลงนะ หน้าแผลงนี้จะเป็นหน้าสวยมาก พื้นจะชมพูชมพูชมพูเป็นออกอมแดงเลย ลองสังเกตนะคะ กระดูกแล้วก็สะดือที่เป็นสีแดงเนี่ยจะเข้มเปลี่ยนเป็นสีดำพื้นใบนี้กัดชมพูขึ้นมาระยิบระยับแบบนี้เลยค่ะ สีสันจะยิ่งแจ่มมากๆนะคะ ในกระถางนี้คุ้มมาก เป็นไม้มีหัวนะคะ มีหน่อ หน่อที่หนึ่ง หน่อที่สอง หน่อที่สาม แล้วก็หน่อที่สี่ค่ะ พรพุทธะกระถางนี้หน้าแผงให้ราคาที่ สองร้อยหกสิบ บาทเนี่ยค่ะ ขวามือจะเป็นตัวอย่างนะคะ เขาจะกัดสีมาแบบนี้เลย ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่เห็นพรพุทธะจะเป็นหน้าเหลืองๆนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแผงเรียกว่าสวยฉ่ำแล้วก็ค่อนข้างชอบแสงนะคะ จะกัดสีชมพูอมแดงได้สวยมากๆ กระถางถัดมารัตนรุ่งเรืองค่ะ ไม้ด่างใบไทยสวยอีกต้นหนึ่งต้นนี้จัดว่าได้ด่างสวยๆเลยค่ะ พื้นใบจะเป็นน้ำตาลแดงนะคะ ข้าวด่างก็จะเป็นชมพูขาวเหลืองใบใหม่ ยังกางใบไม่สุดเลย ใบใหม่นะคะ เปิดมาหน้า ด่างเหลืองเลยค่ะ ฟอร์มใหญ่ฟูล้นนะคะ ได้ด่างสวยๆ ไม่ได้ง่ายเช่นกัน รัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ไม้ทุกต้นนะคะ แม้ว่าจะเป็นไม้ด่าง สามารถปรับเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งหมดค่ะ ต้นต่อมารัศมีจันทร์ค่ะ ไม้หน้าด่างป้ายต้นนี้สวยมากค่ะ เปิดใบใหม่มาเหลืองชัดเลยให้ดูรายละเอียดนะคะ ใบนี้ทรงใบออกจะแผลงนิดนึงนะคะ เขาจะเข้าสีมาผสมกันเนี่ยค่ะ เหลืองสว่างแบบนี้เลยค่ะ รัศมีจันทร์ทำไม่ได้ง่ายนะคะ ผ่านี้งอกยากงอกช้ามากค่ะ แล้วก็ต้องมาลุ้นให้ป้ายด้วยต้นไซส์ขนาดนะคะ รัศมีจันทร์กระถางนี้ให้ราคาที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รับประกันหน้าสวยความสวยเลย เหมือนที่เคยแจ้งนะคะ ไม้ด่าง เวลาจัดส่งก็จะมีช้ำน้ำหรือขอบใบไหม้บ้าง แต่เวลาเลือกหน้าไม้ให้เลือกที่ความสวยความด่างเขาเป็นหลักเลยค่ะ ถัดมาศิลาหุ้มทองค่ะ อันนี้จะเป็นหน้า น้ำตาลอมสีแดงค่ะ ความด่างก็จะเป็นด่างขาวด่างชมพูต้นนี้หน้าด่างนะคะ ศิลาหุ้มทอง ดูขนาดด้านข้างค่ะ ไซส์ใหญ่ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ไม้สร้างหัวแล้วนะคะ อันนี้เอาไปไล่สีนะคะ เลี้ยงรับแสงมากขึ้นกว่านี้นิดนึงสีจะสว่างเลย แสงทองคำค่ะ หนึ่งในไม้ ป้าย สวยอีกต้นหนึ่งค่ะ ป้ายจะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะกัดสีชมพู พื้นใบจะเป็นเงามันเลยนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มไล่กัดสีสวย เห็นความเงาของใบเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้อีกหนึ่งตัวที่ก้านแล้วก็ใบค่อนข้างแข็งแรงมาก ไม้ส่วนใหญ่ที่เลือกมาเป็นไม้ที่มีหัวนะคะ ขนาดด้านข้างทุกคนต้นอวบอ้วนเลย ขวามือเป็นตัวอย่างนะคะ แสงทองคำให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ กระถางต่อมามหาชัยค่ะ ไม้ป้ายสวย นี่ค่ะ ต้นนี้อายุเป็นปีแล้วนะคะ แต่ไม่ทราบขนาดหัวจริงๆเนาะ ความป้ายสวย ก้านแล้วก็ใบ คือต้นนี้นะคะ ใบเขาจะเป็นริ้วแข็งแรงมาก ฟอร์มใหญ่ล้นเลยค่ะ ดูจากกระถางนะคะ มองลงไปนี่คุมกระถางมิดได้เลย แล้วก็ขนาดด้านข้างของเขาค่ะ หลอดใหม่มาแล้วด้วย มหาชัยกระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อย บาท สามารถเอาไปรออัพไซส์ขึ้นกระถาง แปดเก้า นิ้วนะคะ ได้รับไม้อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนกระถางนะคะ เกสรภูมิรินทร์ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ไม้มีหัวแล้วค่ะ ให้ดูรายละเอียดนะคะ เป็นไม้ ป้ายนะคะ พื้นสีเหลืองเขาจะกัดเม็ดสีชมพู พื้นสีเขียวจะกัดเม็ดสีขาวสลับกัน ไส้กระดูกสีแดงหลอดใหม่ก็เห็นความป้ายชัดเจน ใหญ่มาก สามารถเปลี่ยนขึ้นไซส์กระถางสิบนิ้ว ท่านไหนที่ไม่อยากรอเวลานะคะ เพราะว่าไม้กว่าจะโตค่ะ บางทีต้องเลี้ยงอบความชื้นให้เพียงพอนะคะ กว่าจะไซส์ใหญ่ได้ขนาดนี้ ให้ราคาเกสรภูมิรินทร์แม่พันธุ์ที่ ห้าร้อยบาทค่ะ ไม้หน้าสวยไซส์ใหญ่คุ้มค่ามาก ถัดมามณีลักษมีค่ะ ต้นนี้ด่างสวยหน้าแบบแดงฉ่ำเลยนะคะ ให้ดูรายละเอียดนะคะ ดูความด่างนะคะ ชมพูแดงแจ่มชัดมาก ถ้าไม่ด่างเขาก็จะเป็นเขียวปนน้ำตาลนะคะ ลองสังเกตที่พื้นใบเขาจะมีสีดำๆเข้าด้วย ขนาดด้านข้างหลอดใหม่กำลังโผล่มานิดนึงนะคะ ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้ว มณีลักษมี ให้ราคาที่ สองร้อยสี่สิบ บาท ไม้ตัวนี้ทำด่างไม่ง่ายค่ะ กระถางต่อมาบัลลังก์ทองค่ะ ต้นนี้ก็แทบจะหายไปจากตลาดแล้วนะคะ มาเป็นกอเป็นพุ่มแบบนี้เลย อันนี้เป็นไม้ยุบนะคะ นี่แตกมาใหม่ ถ้ารับแสงมากพื้นใบเขาจะกัดเป็นสีแดง แต่ถ้ารับแสงน้อยก็จะออกน้ำตาลหรือว่าเป็นโทนสีทองค่ะ ตัดกับความเรียกว่าด่างป้ายเขา ฟอร์มฟูล้นเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะใหญ่มากขึ้นกว่านี้นี่ค่ะ ดูเป็นกอแน่นๆในกระถางมีทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะคะ บัลลังก์ทองกระถางนี้ให้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โรสแผลงนะคะ อันนี้ต้นนี้สวยมากๆ น่าจะเป็นกัดชมพูอมม่วงๆเลย เป็นไม้ใบกลมไม้ด่างนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ ใบเขาต้นนี้นะคะจะขึ้นริ้ว ใบค่อนข้างแข็งแรงมากๆค่ะ ดูนะคะ ก้านแทบจะไม่กระดิกเลย แล้วก็หลอดใหม่มาแล้วค่ะ หลอดใหม่ก็เปิดด่างด้วยค่ะ เป็นไม้ใบกลมที่สวยมากนะคะ ต่างชาติเขาจะชอบไม้หน้านี้ค่ะ โรสแผลงกระถางนี้ให้ที่ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ไม้กัดสีกระดูกสวยเข้มอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าจุฬาลงกรณ์ค่ะ เป็นไม้ที่ใบค่อนข้างจะ ฟูหนานะคะ นี่เริ่มกัดเม็ดพลาขาวๆขึ้นมาแล้ว กระดูกจะดำเข้ม แล้วก็สีชมพูจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มๆมากยิ่งขึ้น ขนาดไซส์ด้านข้างไซส์ใหญ่มาก จุฬาลงกรณ์กระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ อันนี้ค่อนข้างชอบแสงนะคะ จะกัดสีสวยเข้มเลย เลกาซี่ค่ะ เป็นไม้พื้นใบสีแดง ป้ายจะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวตรงนี้ที่เราเห็นจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเป็นสีเขียวเข้มเขียวแก่มากยิ่งขึ้นนะคะ ใบใหม่มาแล้วค่ะ ริ้วลายกระดูกขึ้นก็คือไม้มีหัวหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ฟอร์มฟูล้นกระถางหกนิ้วเลย เลกาซี่ให้ที่ สอง ร้อยสามสิบ บาทค่ะ โตเต็มที่พื้นแดงก็จะแดงเข้มตัดกับเขียวเข้มในความป้ายนะคะ ตับวันบ้างค่ะ วันพฤหัสบดีต้นนี้เราผ่ามาจากต้นแม่หน้าป้าย ซึ่งสวยมากนี่ อันนี้จะติดสกิดป้ายมานะคะ ที่เป็นสีเขียวเข้มๆแบบนี้ พื้นใบกัดสีสวยเลย ไม้ที่เป็นตับวันนะคะ จะเป็นใบกลม แล้วก็ใบค่อนข้างหนา ก้านแข็งนี่นะคะ ใบหนาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฟอร์มจัดเต็มมากค่ะ กระถางนี้นี่ดูก้านนะคะ แข็งแรงมากๆเลย วันพฤหัสบดี กระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สีสันสวยมากๆนะคะ ขอบใบแล้วก็การกัดสีขึ้นชัดเจนเลยค่ะ ถัดมาค่ะ เดชชัยศรีหนึ่งในไม้ป้าย ที่ถือว่าป้ายสวยแล้วก็ก้านใบค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะคะ ตัวนี้พื้นใบเขียว ความป้ายจะเป็นสีแดงเนี่ยค่ะ ดูรายละเอียดนะคะ ใบนี่ขึ้นเป็นริ้วแบบนี้เลย ไม้สร้างหัวเล็กๆแล้วเป็นหนึ่งในไม้ที่ยังเป็นไม้ใหม่อยู่นะคะ ขนาดด้านข้าง ไซส์ถือว่าฟูล้นเลย ขวามือเป็นตัวอย่างนะคะ หน้าแบบนี้เลยค่ะ เดชชัยศรีป้ายสวยๆ กระถางนี้ให้ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เคยมีลูกค้าสอบถามอยู่นะคะ แต่ว่าหนูจะจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าเวลาที่ขายแต่ละครั้งค่ะ ข้อความมันก็จะรันกันไปเรื่อยนะคะ ท่านไหนชื่นชอบ หรือว่ามาสะดุดตาก็เก็บกันได้เลย กระถางต่อมาสยามนฤมิตค่ะ ต้นนี้ป้ายสวยๆเลย อันนี้ทรงใบออกจากแผลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าใบเขาจะเล็กกว่าปกติ แต่ว่าฟอร์มฟูใบดกเลย อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ นี่ค่ะ ความป้ายถือว่าป้ายสวยทุกใบเลย ให้ดูขนาดแล้วก็ฟอร์มโดยรวมนะคะ เอียงขนาดให้ดูด้านข้างกันหน่อย นี่นะคะ ก้านแข็งแรงมากไม้ตัวนี้อดทนมากนะคะ ทุกสภาพอากาศที่ทดลองเลี้ยงมา สยามนฤมิตนะคะ อยู่ได้ทั้งหมดเลย ให้ราคาที่ ห้าร้อยหกสิบ บาท เลี้ยงนอกตู้สีก็ยิ่งแจ่มค่ะ เทวาอภิรักษ์ค่ะ เป็นไม้ด่างป้ายนะคะ เป็นไม้ด่างขาว ป้ายสีเหลือง กระดูกนะคะ ที่เราเห็นเขาจะเปลี่ยนสีเข้มมากขึ้นเป็นสีดำนะคะ พื้นใบสีเขียวค่ะ จะเปลี่ยนเป็นโทนสีดำก็จะออกเป็นหน้าม่วงๆเลย ขนาดด้านข้างนะคะ ขวามือเป็นตัวอย่างของเขา เดี๋ยวเหลืองก็จะเข้ามามากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ เทวาอภิรักษ์กระถางนี้ให้ที่ สามร้อย บาทค่ะ อันนี้สำหรับท่านไหนที่เอาไปเลี้ยงแล้วมีที่อบนะคะ หรือทำที่อบขึ้นมาก็ได้ สีกาญจนาภิเษกเจนสองค่ะ สีกาญจนาภิเษกเจนสอง พื้นใบจะเป็นชมพูอมแดง ความป้ายจะเป็นสีเขียว เม็ดพร่ากัดสีขาว ถ้ามีเม็ดพร่าขาวๆเริ่มขึ้นมาก็คือไม้ที่เขามีหัวแล้วนะคะ หลอดใหม่มาแล้วด้วย ต้นนี้ใบดกมากนะคะ ซึ่งปกติสีกาญจนาภิเษกจะไม่ใช่ไม้ใบดกเนี่ยค่ะ ขนาดด้านข้าง ขวามือเป็นตัวอย่างของแม่พันธุ์บ้านสวนอันดาเองนะคะ ให้ราคาสีกาญจนาภิเษกสวยๆ กระถางนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ทองจันทร์ค่ะ วันนี้เจอมาอีกหนึ่งกระถางนะคะ ไม้ที่ยุบไปนะคะ ส่วนใหญ่พอแตกมาเนี่ยค่ะ เขาก็จะออกดอกให้ดูรายละเอียดนะคะ ใบค่อนข้างเงามัน เม็ดที่เห็นนะคะ จะเป็นชมพูแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง อันนี้เป็นความด่างป้ายของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ดอกหนูไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาจะสมบูรณ์ไหม แต่ว่าไม้สมบูรณ์แน่นอนถึงมีหัวแบบนี้ แล้วก็สวยมากค่ะ ทองจันทร์กระถางนี้ให้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีลูกค้าสอบถามอยู่นะคะ ในคลิปก่อนหน้าที่เคยนำมาแบ่ง วันนี้เจอมาหนึ่งกระถางนะคะ ดูขนาดด้านข้าง ไม้ถ้ามีดอกแล้วยังไงก็มีหัวแน่นอน แต่ว่าแล้วแต่ละสายพันธุ์นะคะ ว่าหัวจะเล็กหรือหัวจะใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั้นๆด้วยค่ะ บางสายพันธุ์เขาก็จะสร้างหัวช้าค่ะ กระถางต่อมาค่ะ สายใหญ่ฟูล้นเลย พิษชมพูนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ป้ายค่ะ พื้นใบจะเป็นชมพูแดง แล้วก็ความป้ายจะเป็นสีเขียวอมสีน้ำตาลค่ะ ดูรายละเอียดนะคะ โตเต็มที่ใบเขาจะขึ้นริ้ว อันนี้เริ่มขึ้นริ้วนะคะ เพราะว่าเป็นไม้มีหัว ใบใหม่ก็ป้ายฮาร์ปมานะคะ ทั้งสองใบเลย ไซส์เรียกว่าทำแม่พันธุ์เอาไปเปลี่ยนขึ้นสิบนิ้วได้เลยนะคะ ดูขนาดด้านข้างได้เลยค่ะ ใหญ่มากๆค่ะ ให้ราคาพิษชมพูไซส์แม่พันธุ์กระถางนี้ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ช่องทางอื่นเขายังขายแพงกว่านี้นะ หนูแจ้งก่อนนะ อันนี้ทางบ้านสวนอันดาเราทำไม้เองนะคะ ก็มาแบ่งให้ที่หน้าไม้สวย เราก็ไซส์คุ้มค่ากันไปเลยค่ะ สีชมพูจะแจ่มมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ถัดมา Sunset Sky ค่ะ Sunset Sky หน้าสวยๆกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่ มีหัวแล้วนะคะ ดูสีสันเขาเปิดมาเหลือง แล้วก็ป้ายจะมีสีแดงเข้ามาผสมนะคะ ลองสังเกตนะคะ เขาจะไม่ได้มีมีแค่สีแดง ก็จะมีสีเขียว สีมิ้นท์ สีน้ำตาลปนมาผสมแบบนี้เลย เอาไป up size ขึ้นไซส์สิบนิ้วได้เลยค่ะ ดูขนาดด้านข้างนะคะ ไซส์โตมากๆ แล้วก็สังเกตโคนได้เลยค่ะ โคนอวบอ้วนแบบนี้ ไม้มีหัวแล้ว Sunset Sky กระถางนี้ให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ได้ไซส์ใหญ่ถือว่าซื้อระยะเวลาในการเลี้ยงดูนะคะ เพราะว่าใช้ระยะเวลานานมากค่ะ กว่าจะได้ไซส์มาขนาดนี้แล้วก็หน้าสวยด้วย ถัดมาค่ะ กาคาบพริกค่ะ คัดหน้าสวยๆ แจ่มๆมาให้เลยต้นนี้นะคะ พื้นใบลองสังเกตนะคะ น้ำตาลดำ แล้วก็ความป้าย สีแดงสวยมาก สีสันเขาจะตัดกันนะคะ ขึ้นริ้วลายและโตเต็มที่ค่ะ พื้นใบที่เราเห็นจะเปลี่ยนเป็นสีดำเข้มตัดกับความเป็นสีแดงของความป้ายนะคะ สร้างหัวแล้วด้วยค่ะ ไม้ไซส์อย่างนี้นะคะ ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วนะคะ กาคาบพริกน่าสวยมาก กระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ รับประกันความสวยเลยค่ะ กระถางนี้ ถัดมาเมืองเกาะเกร็ดเจนสองค่ะ สวยมากๆค่ะ อันนี้นะคะ ลองสังเกตที่พื้นใบได้เลย เขาไม่ได้มีแค่ด่างขาว ด่างสีมิ้นท์จะเข้าเยอะเลย แล้วก็ตรงสะดือเส้นกระดูกจะแดงมากๆค่ะ เป็นไม้สองเม็ดนะคะ จะมีเม็ดสีชมพูแล้วก็เม็ดแดงบนพื้นใบ หลอดใหม่เปิดมาด่างเหลืองสวยค่ะ ใบนี้ก็เข้าสีมิ้นท์มาเยอะมากๆ ต้นใหญ่นะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์เปลี่ยนขึ้นสิบนิ้วได้เลยนะคะ ไม้ด่างสวยๆเลยนะคะ เป็นคัดแม่พันธุ์เลยค่ะ คัดหน้าไม้ด้วย ดูขนาดด้านข้างนะคะ สวยมาก ขวามือเป็นตัวอย่างนะคะ แม่พันธุ์ของบ้านสวนอันดา ที่เราเลี้ยงนอกตู้นะคะ ต้นแม่พันธุ์นะคะ เวลายุบไปจะเปิดหน้ามาใหม่สวยมาก เมืองเกาะเกร็ดเจนสอง ให้ราคาที่ สามร้อย บาทค่ะ หน้าสวยๆ แล้วก็ไซส์ใหญ่แบบนี้ จะไม่ได้ขายกันที่ราคานี้นะคะ ถือว่าเป็นคัดหน้าสวย แล้วก็ราคาที่เบามากแล้วค่ะมาให้ ท่านไหนที่หาทำแม่พันธุ์เก็บได้เลยค่ะ รับประกันว่าหน้านี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เวลาแกะไม้นะคะ ช่วงนี้ที่อากาศมันร้อนจัด แนะนำให้รอค่ำๆค่อยแกะนะคะ แล้วก็แกะเสร็จก็ค้ำก้านแบบล้อมพักในที่ร่มนะคะ ประมาณ สองสาม วัน ให้ไม้เขาฟื้นตัวจากการขนส่งตั้งตรง เราค่อยเอาออกรับแสงในช่วงแรกปรับสภาพอากาศนะคะ เขาก็อาจจะมีทิ้งใบบ้างค่ะ ขอให้ลูกค้าเข้าใจตรงส่วนนี้เนาะ กระถางถัดมาค่ะ มยุราลำแพนค่ะ ในตลาดต้นนี้มีจำนวนน้อยมาก ไม้หลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าผ่ากันไม่ค่อยได้เพราะว่าไม้ตัวนี้เน่ามากค่ะ ก็อันนี้คัดมาสวยๆได้หนึ่งต้นนะคะ ใบแล้วก็ก้านค่อนข้างแข็งแรงมาก โตเต็มที่ไม้เป็นไม้ไซส์ใหญ่เลย เดี๋ยวความป้ายเขาจะขึ้นมานะคะ หลอดใหม่ก็มาแล้วค่ะ ดูสีสันของเขาสวยมากๆค่ะ ขวามือนะคะ เป็นตัวอย่างเดี๋ยวเขาจะเปิดป้ายสีขาวเข้ามาสลับแบบนี้เลย มยุราลำแพน กระถางนี้ให้ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท รับประกันหน้าสวยมากแน่นอน ท่านไหนที่ยังไม่มีนะคะ อยากลองเลี้ยง ดูก้านแล้วก็ใบนะคะ ไม่ต้องค้ำเลย ก้านหนาแล้วก็ใบแข็งแรงมาก ก็สำหรับวันนี้ทางบ้านสวนอันดา ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบเลย แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางบ้านสวนอันดาได้ทำคลิปสวยๆออกมาใหม่ ลากันไปด้วยมายุราลำแพนกระถางนี้นะคะ ไว้มีโอกาสพบกันใหม่นะคะ จะคัดไม้สวยๆมาแบ่งปัน